สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเพชรจ้าครับมาพร้อมกับยุทธการซุปหมูได้ใจท้ายคุณลองโดยยำยำจัมโบ้รสหมูสับ
เพราะยำยำจัมโบ้รสหมูสับทำมาจากเนื้อหมูและส่วนผสมจริง ทั้งหอมแดงกระเทียมพริกไทยอบเชยและรากผักชีทำให้ได้น้ำซุปหมูที่หอมอร่อยเข้มข้นแบบนี้ไงล่ะ
วันนี้ครับผมจะมาท้าให้ชาวตลาดท่าดินแดงได้มาลิ้มลองความอร่อยของยำยำจัมโบ้รสหมูสับชามนี้ลุยเลย สวัสดีครับสวัสดีครับลองนี่หน่อยนะคะ
หืมหอมน้ำซุปหมูค่ะ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นยำยำจัมโบ้รสหมูสับ
ลองหน่อยสิครับ
โอ้โห รสชาติน้ำซุปเข้มข้นดีครับ อร่อยโดนใจครับ
รสชาติเข้มข้นอร่อยมากค่ะ
และแล้วยุทธการซุปหมูได้ใจท้ายคุณลองโดยยำยำจัมโบ้รสหมูสับของเราก็สำเร็จหอมเข้มข้นรสหมูสับแบบนี้ซองต่อไปต้องยำยำจัมโบ้รสหมูสับโอ้โห ซุปหมูได้ใจ
ยำยำจัมโบ้